สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม อยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยกับช่องผู้ใหญ่นนท์ครับผม ก็มีรถดำสวยๆนะครับมานำเสนอ ให้พี่น้องได้รับชมกันหน้าคันนี้แต่งพอดีพองามนะครับสายเขียวครับพี่น้อง เมกา โอ้โหถือว่าสมบูรณ์มากครับผมคันนี้ เจ โอ เจ็ด อี นะครับสองหนึ่งศูนย์ ถือว่าสมบูรณ์มากเลย โอ้โหถังน้ำมันสีเหลืองอีกแล้วนะ <laughs> ล้อยางครับ มาจอดทางนี้นี่ถือว่าสภาพพร้อมขายฮะ อันนี้จอดหน้าอู่เลยฮะพี่น้อง พร้อมจำหน่ายครับผมคันนี้ยังไม่มีเจ้าของ เจ โอ เจ็ด อี เครื่องสวยมากๆนะครับคันนี้ เนี่ยมองแค่ด้านนอกรู้เลยนะฮะ ไม่เอี่ยมไม่กิ๊กไม่มีเยิ้มนะ นี่ครับแหนบนอกเลย โอ้สวยจัดครับคันนี้ เงาวับครับผมสีเขียว นี่ฮะ มีตัวการ์ตูนอันนี้เขาเรียกตัวอะไรเตอร์ขึ้นไปดูดิลูซี่เหรอ
ลูฟี่
ลูฟี่มันเป็นตัวอะไร ตัวการ์ตูนนะ เออสนอมเหรอ <laughs> ไม่รู้จักนะต้องถามเด็กชายเตอร์นะแบตยังไม่ได้ใส่ครับพี่น้องมีตัวกรองน้ำมันให้ด้วยฮะกรองน้ำมันดีเซลนะครับกันฝุ่นนะครับ ถังน้ำมันสีเหลืองแม่จัดเต็ม อ่ะพาดูด้านหลังครับ โอ้โห สายเขียว มันตัวอะไรนะเตอร์เตอร์ตัวอะไร เขาเรียกตัวอะไร
ลูฟี่
ฮะ
ลูฟี่
ลูฟี่ <laughs> ต้องถามเด็กครับพี่น้อง เออ สวยนะครับชมอีกมุมนะฮะ อันนี้หกล้อนะครับเปลี่ยนยางใหม่เรียบร้อยนะครับโอ้โห ในส่วนของท่อพิเศษนะฮะ นี่ครับท่อตัว S พิเศษหน้ากว้างครับผม เรียวๆมาด้านนอกปลายท่อนี่จะ ใหญ่กว่าปกติครับผม โอ้โห มา ชุดถังลมครับผมใหม่เอี่ยมเลย โอ้โห นี่ครับคือเก่าญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากครับผม โอ้โห พร้อมจำหน่ายครับสายเขียว เจ โอ เจ็ด อี นี่ครับราคาไม่แรง เดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปครับผมแป๊บหนึ่งนะฮะพาพี่น้องได้ชมกัน ในส่วนของชุดแต่งนะครับ จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนครับผม และก็จะมีแก้มนะฮะ นี่ครับแล้วก็จะมีตรงนี้ฮะเป็นโครเมียมหมดเลย นี่ครับโครเมียมนะฮะกันชนโครเมียมเต้ยอย่าไปเล่นเดี๋ยวรถออกไม่ได้ นี่ครับกระจกก็นี่ฮะ ด้านบนราวไฟชั้นเดียวฮะราวไฟธรรมชาติครับผมมีไฟอยู่สิบหลอดครับผม ตัวการ์ตูนมิชลินอยู่สองตัวซ้ายขวาสีขาวนะครับตอนนี้พามาชมภายใน ผมบอกแล้วว่าคันนี้นี่เด็ดนะ โอ้โหแทบไม่มีตำหนิเลย สวยมากครับคันนี้ ภายในนี่โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะผมว่าม่านก็ยังอยู่ฮะ เบาะก็สวยสีน้ำตาลครับ ชุดกระบะดำฮะ โอ้ย สวยไหมเตอร์
สวย
เออสวยสวยขึ้นไปดูดิขึ้นไปดูดิ เออเอา นี่ครับชุดคันเร่ง เบรกลมครับผมเบรกดีคอเจนหรือทิฟฟี่นะ เออเธอไปนู่นเดี๋ยวถ่ายคลิปสามชาให้ไหมฮะ รีวิวรถก่อน นี่ครับจะเป็นในส่วนของหน้าปัดครับผม บอกเลยว่า นี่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 
ที่
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมบอกไอ้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยอะ นี่ครับไอ้นั่นนั่นอะไรที่เก็บของบ่
ที่เก็บตังค์
ที่เก็บตังค์มีตังค์เท่าไหร่ <laughs> ครับผมนี่ก็ในส่วนของเบาะครับผมก็จะจัดพิเศษมา เปลี่ยนเบาะใหม่เป็นสีน้ำตาลนะครับผมสวยๆเปิดดูที่เปิดดูตรงที่เก็บของนี่มีอะไรวะ ไม่มีครับผมโอ้โหคันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมจำหน่ายกันได้เลยฮะพี่น้อง ถือเงินสดมานี่รับรถได้เลยฮะ จัดว่าเด็ดสุดในร้านเลยฮะตอนนี้ ราคาพิเศษครับผมเจ๊ติ๋วบอกว่า คันนี้นะฮะเปิดราคาที่เก้าสิบครับผม
เก้าสิบล้านบาท
เก้าสิบก็คือ เก้าแสน บาทถ้วนครับ สายเขียวครับพี่น้องคันนี้ยังโสดครับผมพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ตอนนี้ฮะ กำลังเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับพี่น้องท่านใดที่หารถที่จะไปบรรทุกนะครับจะขนข้าวนะฮะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว ฮีโน่เมกาครับผม เจ โอ เจ็ด อี สองร้อยสิบแรงครับผมเรื่องความแรงไม่ต้องพูดถึงนะฮะระบบ common rail นะฮะประหยัดน้ำมันแน่นอนครับพี่น้อง สนใจก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามนะหรือว่าโทรมาจับจองนะครับโอนมาจับมาได้นะครับที่เบอร์เสียแดงครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สองครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สองนะครับอู่แดง อำเภอชุมพลบุรีทางพาดจังหวัดสุรินทร์ครับผม
อยากกินน้ำ
อ่ะโอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากรถสวยๆกับอู่แดงด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ